วันนี้ศรีสวัสดิ์ชวนชิม จะพามากินร้านอาหารตามสั่งที่มีเมนูหลากหลายบอกเลยอร่อยคุ้มค่าเกินราคา ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กำลังใจเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะคะ คุณโตสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับขายดีมากก็คือเป็นหมี่กระเฉดอ่านะหมูกรอบผัดพริกเกลือนะครับ
ค่ะ มีกระเฉดเอ่อ หมูกรอบผัดพริกเกลือ
แล้วก็ผัดไทยหอยทอดครับ
มาเริ่มกันที่สปาเกตตีคาโบนาร่าเส้นเหนียวนุ่มกำลังดีคลุกเคล้าเข้ากับซอสครีมข้นๆ หอมกลิ่นชีสกับเบคอนจนอดใจไม่ไหว มาต่อด้วยหมี่กระเฉดกุ้งเมนู signature สุดจี๊ดจ๊าดผัดไฟแรงจนได้กลิ่นหอมกระทะ หรือจะลองสั่งข้าวหมูกรอบคั่วพริกเกลือไม่มีผิดหวังมาว้าวกันต่อกับเมนูหอยทอดที่เสิร์ฟมาร้อนๆเคี้ยวทีกรุบสนั่นข้างในเป็นหอยนางรมตัวโตสดหวาน กินราดกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้าน
ศรีสวัสดิ์ชวนชิม เพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย